สวัสดีท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารวิทย์ Channel คนบ้าเกษตรครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชมเนี่ยครับผมแอปเปิลครับใกล้ได้เวลาเก็บแล้วนะครับท่านผู้ชม สายพันธุ์กะลานะครับกะลา สีสวยงามมาก ดูครับท่านผู้ชม สีแดงอองตองเลยครับ สวยมากเดี๋ยวพาเดินชมนะครับ มา เดินชมกับผมนะครับท่านผู้ชม ไม่ดกเท่าไหร่ครับปีนี้ แต่ว่าลูกก็โอเคครับ ลูกใหญ่มาก ข้างในเม็ดทรายครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามาชม ตรงที่มันดกๆสวยๆนะครับดกๆสวยๆ ตรงนี้แหละไฮไลท์ของงานนี้ครับ นี่ มาดูครับท่านผู้ชมดกไหม สุดยอด ไฮไลท์ของงานก็นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม สวยงามมากดก เดี๋ยวไม่จบเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวผมพาเดินชมอีก ตรงนี้ก็ไม่ดกเท่าไหร่เดี๋ยวมาใหม่ ช้าๆครับ นี่ครับ ผู้ชมดูครับ ดกมาก ฝั่งนี้จะดกที่สุด ฝั่งนี้ไม่ดกเท่าไหร่ ดูครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้ไม่ดกเท่าไหร่ท่านผู้ชม เดี๋ยวก็พาเดินไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งนี้ก็ดกแต่ยังไม่แดงครับฝั่งนี้ดกแต่ว่ายังไม่แดง ดูครับ ปวดแขนมากตอนนี้ เดินถอยหลังถอยหลัง ไม่ดกเท่าไหร่มันยังไม่แดง เดี๋ยวปล่อยให้มันแดงก่อน สัก อาทิตย์หนึ่ง ก็จะมาเก็บนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ นะครับ นี่พันธุ์แดงๆนี่จะอร่อยที่สุด อ้าวดวงแล้ว เต็มต้นนะครับ แต่ว่ายังไม่แดงชุดนี้ มันจะเป็นแต่ละร่องนะครับ ปลูกก็ประมาณ2 เมตรส่วนนี้ โอ้โหน้ำแตก ไอ้พันกะล่ากะล่า นี่เขาจะเอาไม่เยอะครับเอา2 ลูกพอแล้วก็การปิดลูกการดีรุนก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมีคลิป หลังให้ชมนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนก็ชมก็อยาก มีความรู้ก็สามารถไปกลับไป ชมคลิปเก่าๆได้นะครับ มีสาระให้อะไรให้เยอะให้ท่านผู้ชมได้ดูครับผม นี่แอปเปิล เป็นเมืองอิสราเอล ภาคเหนือครับ ภาคเหนือ ย้อนกลับครับ ถ้าใครชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดดิ่งด้วยนะครับผม ดูครับ ความดกต้นนี้ ดูอย่างนี้ลูกไม่ใหญ่นะครับ โอเคใกล้ได้เวลาแล้วครับ ตอนนี้พาเดินชมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตอน นี้กำลังจะเข้างานแล้วนะครับท่านผู้ชมได้เวลาแล้ว เดิน พาเดินชม ข้างๆรอบๆนะ ก่อนจะหมดเวลาก่อน เราก็ต้องเดินแบบ ให้มันได้ โอเคดูครับนี่การดีรุ่นนะครับครั้งก่อนนะ ลูกไหนไม่ดีเราก็ปิดทิ้งกันแบบนี้นะครับ ปิดทิ้งปิดทิ้ง นี่อีกสายพันธุ์หนึ่งผมไม่รู้สายพันธุ์อะไร น่าจะ แอนนามั้ง สายพันธุ์นี้แดง แดงอลามนะครับแดง แดงแดง จุดด้วย เลย ว้ายหวาน อร่อยอยู่ หวานจะไม่อร่อย สายพันธุ์นี้กับสายพันธุ์นี้มันต่างกันครับ สายพันธุ์นี้มาปลูกแซมครับหนึ่งเพื่อ ผสมเกสรนะครับท่านผู้ชมผสมเกสรซึ่งกันและกันนะครับเพื่อให้จุกหรือว่าขั้วตรงนี้มันเหนียวนะครับ นี่ ถ้ามันผสมแล้วมันจะจุก จะอยู่คงทนคงยาวนะครับ จนกว่าอายุมันจะหมดนะครับ นี่ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เขาผสมเกสรข้ามสายพันธุ์นะครับแต่ว่าลูก เวลาได้ลูกมาเอาเมล็ดไม่เพาะไม่ดีนะครับผม นี่แหละ กลายพันธุ์แน่นอน หรือว่าเอาไปปลูกก็ได้อาจจะได้พันธุ์ดีๆก็ได้ ก็50-50ครับ ต้องลองดู เนาะ นี่ โอเคครับผม ไป ถ้าใครชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมเพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปนะครับที่เอาลงใหม่นะครับโอเค ไปพาไปเรื่อยๆครับดูเรื่อยๆมาครับผม อันไหนมีสาระผมก็แนะนำครับ ไม่มีเอฟเฟกต์ครับ ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีตัวช่วยใดๆมีแต่ความจริงใจล้วนๆนะครับท่านผู้ชม ไม่โกหกท่านผู้ชมแน่นอนครับ ถ้ามีการตัดต่อ แบบ โกหกนะครับอันนี้สดๆครับผม เราไม่โกหกท่านผู้ชมเรามีแต่ความจริงใจนะครับ ช่องนี้ ถ่ายคลิปเสร็จ ตัดคลิปเรียบร้อยครับ ไม่มีอะไร เจือปนไม่มีอะไรผสมนะครับผม โอเคฝากไว้นะ แดงจึงครึ่งแดงจึงครึ่ง สวยงามมากแดงจึงครึ่งครับแดงมาก นี่ก็โอเค แดงครับ แดงสวยงามครับดูครับ พันธุ์นี้สวยงามมาก เก็บแอปเปิลครับผมเดี๋ยวกลับบ้านแล้วเก็บ ลูกแดงๆครับ